จังหวัดกาฬสินธุ์ ตักบาตรถวายพระราชกุศลวันเฉลิมพระชนมพรรษา ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์นำส่วนราชการและประชาชน ทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่บริเวณลานด้านหน้าศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์ ศูนย์ราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ ถนนเลี่ยงเมืองหัวคู ตำบลกาฬสินธุ์ อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ นายทรงพลใจกลิ่ม ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาตร ข้าวสารอาหารแห้ง พระภิกษุสงฆ์และสามเณรจำนวน สี่สิบห้า รูป ถวายพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ พระบรมราชินี สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีคณะตุลาการ อัยการ ทหาร ตำรวจ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ ภาคเอกชน และประชาชนชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ พร้อมใจกันร่วมนำดอกไม้ ข้าวสาร น้ำดื่ม อาหารกระป๋อง ขนม นมบรรจุกล่อง น้ำผลไม้ และอาหารแห้งชนิดต่างๆ มาร่วมทำบุญตักบาตรในครั้งนี้ เพื่อถวายพระราชกุศลและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านที่ได้ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจ เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎร์ อีกทั้งเป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองต่อไป ทั้งนี้ข้าวสารอาหารแห้งที่ประชาชนร่วมกันตักบาตรส่วนหนึ่งจะได้นำไปมอบให้กับวัดและผู้ยากไร้ต่อไปอีกด้วยค่ะ News24 สถานีประชาชน สมบูรณ์นาสาธรภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน